ถามชื่อร้านก่อนเลย
ครับ
มันมาจากอะไรฮะ
โทระเนี่ยภาษาญี่ปุ่นเนี่ยค่ะโทระก็คือเสือค่ะแล้วก็คาเระก็คือตรงตัวแปลว่าแกงกะหรี่ค่ะ
เสือ
แล้วทำไมมันถึงเกี่ยวอะไรกับเสือฮะ
เสือก็คือที่มาตอนแรกเนี่ยเราทำเป็นธุรกิจครอบครัว ให้ลูกของคุณเต้ด้วยซึ่งลูกของคุณเต้เนี่ยเกิดปีเสือค่ะ
อ๋อ
อ๋อ มันมีที่มาที่ไป
ใช่
แล้วทั้งหมดมันมารวมกันเป็นแกงกะหรี่เสือภูเขาไฟได้ไง
เพราะที่มาครับผมสูตรเนี่ยเมื่อ 3 ปีที่แล้วครับผมไปที่เมืองกุมะครับผมแล้วก็ได้พาลูกไปเล่นสโนว์บอร์ดที่ ยอดเขาแห่งหนึ่งแล้วก็ประทับใจแกงกะหรี่ร้านนี้มาก แล้วก็ผม
ที่ยอดเขานั้นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับแล้วผมก็ไปอยู่ที่นั่นเดือนหนึ่งครับผม
ไปเที่ยวกันเดือนหนึ่ง
ครับ
ชีวิตดีจังเลยอ่ะ
โอ้โหมีรับลูกบุญธรรมไหมคะ
ไม่ ครับไม่คือตอนนั้นอยากจะ ให้ลูกเป็นนักกีฬาสโนว์บอร์ดทีมชาตินะครับก็เลยไปซ้อมกับ
อ๋อ
โค้ชทีมชาติ
ที่นู่น
ที่นั่น
ของญี่ปุ่นด้วยครับผมแล้วก็ไปอยู่ที่นู่นเดือนหนึ่งวันๆก็ซ้อมกีฬาตลอดทุกวันผมก็ไม่รู้ทำอะไรครับระหว่างซ้อมผมก็
กิน
ครับจีบแม่ค้าครับง่ายๆจีบแม่ครัวต่างๆอะไรครับก็เลยได้สูตรนี้มา
พูดได้ว่าเราปีนภูเขาไปเอาสูตรมา
ใช่ครับ
แล้วความพิเศษของแกงกะหรี่ที่นี่เนี่ยมันต่างจากที่อื่นอย่างไงเราถึงต้องไปเฝ้าขนาดนั้นน่ะ
ครับแกงกะหรี่เนี่ยครับเราไม่ใส่แป้งไม่ใส่น้ำตาลนะครับที่มันข้นเนี่ยเพราะว่าเราใส่เครื่องเทศและผักผลไม้ต่างๆเนี่ยมากกว่า30ชนิดและเคี่ยวมามากกว่า18ชั่วโมงครับกว่าจะได้อย่างเงี้ยครับผม
อ๋อเหรอ
ครับ
ครับผม
อะไรที่ขายดีที่สุดในร้านเนี่ย
อันนี้ค่ะแกงกะหรี่ภูเขาไฟค่ะ
จานไหน
แกงกะหรี่ภูเขาไฟคือรวมเซตรวมฮิต
รวมเซตทุกอย่างแล้วก็
ก็จะมีกุ้งใช่ไหมคะตัวนี้เป็น
มีพร้อมค่ะมีกุ้งมีหมูมีไก่
อ๋อ
โอ
อันนี้ก็คือจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับร้านของเราเลยค่ะก็คือข้าวญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนกับว่าภูเขา
้
ภูเขาหิมะ
หิมะที่คุณเต้ไปได้สูตรมาแล้วก็แกงกะหรี่นะคะก็คือลาวาหรือว่าเป็น แบบว่า
เหมือนภูเขาไฟ
เหมือนภูเขาไฟเงี้ยค่ะส่วนเสือเนี่ยเราแทนที่ลายของหมูค่ะที่เราหั่นเป็นเหมือนลายเสือเนี่ยค่ะ
โอ้นี่เป็นกระทะร้อนเวลาเสิร์ฟนี่เป็นกระทะร้อนออกมาเหรอคะ
เป็นกระทะร้อนค่ะ
อันนี้คืออะไรอะกุ้ง
โทราบุตะค่ะ
กุ้งอีบิครับตัวนี้ครับอีบิมันเป็นกุ้งตัวเล็กครับแต่คือเราจะอัดแน่นแล้วก็ไปทอดนะครับอร่อยครับอันนี้
กุ้งอีบิ
มันจะมีความเป็นผงกะหรี่นะแล้วมันกลมกล่อมมากๆเลยอันนี้นะคะอร่อยเลย
เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าดูเราจะเห็นว่าหลักๆแล้วเขาก็คือมีเป็นหมูเป็นกุ้งแล้วก็เป็น
เลยอ่ะ ไก่
ไก่ค่ะ
ไก่ มีนี่อีกอันหนึ่งอันนี้คือ
มี หมูสามชั้นค่ะ
เป็นหมูสามชั้น
เอาหมูสามชั้นแต่แกงกะหรี่อร่อยมากคือมันหอม
อร่อยจริง
หอมแล้วก็กลิ่นคือดีมากอ่ะอร่อยมาก
มันกลมกล่อมอะร้านอยู่ตรงไหนติดต่อยังไงคะเผื่อจะไป่
อยู พระราม3ค่ะติดกับเทสโก้โลตัสพระราม3สามารถจอดรถที่โลตัสได้แล้วก็เดินแค่100 เมตรก็ถึงร้านแล้วเนี่ยค่ะหรือว่าจะจอดข้างร้านก็ได้ค่ะ
อ่ะมีเบอร์โทรไหมคะ
เบอร์โทร 096-794-5388 ค่ะ
คือเราคิดสไตล์นี้ขึ้นมาเองเหรอฮะ
เราคิดมาครับก็คือว่าอันเนี้ยผมร้านอิโคชะนะครับก็เราไปซื้อแฟรนไชส์มาจากทางญี่ปุ่นนะครับ
อ๋อ นี่คือร้านเดียวกับที่โด่งดังอยู่ที่ญี่ปุ่นที่มีสาขามากมายเหรอ
ถูกครับก็เราไปซื้อแฟรนไชส์มานะครับจากเมืองฟุกุโอกะนะครับทางฮากาตะเนี่ยเขาจะดังก็คือว่าดังราเมงนะครับก็จะมีราเมงหลายเจ้าเราก็คือเจ้าดังหนึ่งในนั้นนะครับที่ดึงมาอยู่ที่เมืองไทยแล้วนะครับ
อร่อยจริงๆด้วย
ครับผม สิ่งที่มันพิเศษและเราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากมันเหนือกว่าคนอื่นในความคิดของเราคือราเมงของเรามันเป็นยังไงแล้วของคนอื่นเขาไม่เป็นเนี่ย
ครับ ครับก็อาจจะผมตัว signature นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่เป็นน้ำซุป
อ๋อคือตัวที่พี่อ่านจิ้มเนี่ยเหรอ
เขาเรียกน้ำซุปอะไรคะพี่ทอง
ใช่ครับ น้ำซุปกระดูกหมูครับเขาเรียกทงคตสึนะครับทงคตสึคือน้ำซุปกระดูกหมูแล้วก็เราต้มถึง1วันนะครับในส่วนของน้ำซุปแล้วก็เส้นเนี่ยเราก็จะเป็นบริษัทญี่ปุ่นนะครับก็คือทำเส้นแล้วซอสทั้งหมดเราจะนำเข้าจากเมืองนอก
ทงคตสึ หนูกำลังจะชื่นชมเลยว่าเส้นนิ่มมากๆอร่อยมากมันหนึบๆนะคะ
ครับ หนึบก็หมูนะครับหมูเราก็ต้มกับซอสเนี่ยอยู่ระยะเวลานานอยู่เหมือนกันแล้วก็หมูเนี่ยจะนุ่มมากแล้วเรามาวางเงี้ยเลยเรียกว่าหมูแผ่นะ
อร่อย แต่เราก็เผื่อแผ่ความเป็นหมูแผ่ไปสู่อย่างอื่นด้วยถ้าเกิดวันนั้นคุณไม่อยากกินราเมงไม่อยากกินเส้นอยากกินเป็นข้าวจัดให้ได้
ถูกครับ ครับ ก็อันนี้เป็นแกงกะหรี่จานร้อนนะครับถ้าเสิร์ฟที่หน้าร้านเนี่ยจะปุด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 มาเลยเพราะว่าเราใช้แกงจานร้อนใช่ครับก็มาเสิร์ฟกับไข่นะครับไข่เนี่ยเป็นไข่ที่จะข้างในยังเหมือนมะตูมนะครับแล้ว
อ๋อเดือดปุดๆเลย
ค่ะ
ก็จะมาเสิร์ฟกับหมูแผ่ของเรานะครับ
อย่างนี้ชามเท่าไหร่คะ
อันนี้260 บาทครับ
260 บาทหมูแบบใหญ่มากไม่แต่หนูถามได้ไหมพี่ทองคือหมายถึงว่าสาขาของเขาแบบที่เราไปเอามาหมูเขาก็เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
มันมีบางเมนูใช่ครับแล้วก็เมืองไทยก็เลยบอกว่าเฮ้ยตอนแรกจริงๆปกติผมจะแปะ4แผ่น ผมเลยเรียกว่าเมกะชาชูเลยเมกะคือชาเมกะคือแบบเยอะๆเลยแล้วชาชูคือหมูนะครับเราแผ่เลยเราแผ่มาอย่างนี้เยอะๆเลยนะครับ
คือมาให้เป็นจุดเด่นของร้านเราไปเลย
ใช่ครับใช่
จานนี้กับจานนี้ต่างกันที่ตัวน้ำซุป
อันนี้เช่นกันครับ base มาด้วยกันแต่อันนี้ดำๆเพราะอะไรครับผมเรียกว่าเป็น black black ก็คือว่าผมเอาเขาเรียกกระเทียมต่างๆเนี่ยมาคั่วให้มันออกมาเป็นดำๆเราก็ทำมาเป็นซอสแล้วเราก็มาตบลงไปทำให้มันดำขึ้นมานะก็เลยว่าเป็น black ราเมงขึ้นมาตัวนี้ครับ
เพราะฉะนั้นตัวรสชาติมันก็จะต่างกันด้วยอันนี้มันจะออกก็อันนี้ก็ต้องเข้มข้นกว่าเพราะมันใส่เครื่องเทศเยอะ
ออกใช่จะ ถูกครับ แล้วมันจะมีกลิ่นหน่อยถ้าลูกค้าชอบคนไทยชอบครับเพราะว่ามันจะรสชาติจะจัดจ้านหน่อยใช่ครับ
มีรสชาติหน่อยใช่ไหมคะ
แล้วลักษณะของเส้นเราจะมีหลายแบบไหมในร้านให้เลือกไหมหรือว่าแบบเราจัดมา fix ให้เลยในแต่ละเมนู
คือที่เส้นนะครับผมสามารถที่หน้าร้านเนี่ยผมสามารถสั่งได้ว่าเส้นเนี่ยคุณจะเอาแข็งคุณจะเอาอ่อนหรือคุณจะเอากลางนะครับเส้นนี้เรื่อง3ระดับนะครับแล้วก็ความเผ็ดความมันความเค็มของซุปเราสามารถปรับได้ตลอดนะครับนะฮะ
อ๋อเพราะฉะนั้นเราปรับเปลี่ยนตามได้แต่ว่าโดยส่วนรวมแล้วก็คือได้สูตรได้รสชาติแล้วก็หน้าตาเหมือนกับที่ได้มาจากฟุกุโอกะเลย
ครับ ถูกครับถูกครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้มีแค่หมูแผ่แบบที่เป็นราเมงหรือเป็นข้าวแกงกะหรี่มีเกี๊ยวซ่าด้วย
โอ้อร่อยมากตอนนี้
คือเราเรียกว่าเกี๊ยวซ่าหนึ่งคำถามว่าเพราะอะไรเมืองฮากาตะเนี่ยเขาจะใช้เกี๊ยวซ่าฮิโตกุจิแปลว่าหนึ่งคำคือคำมันจะเล็กๆเหมาะกับลูกค้าคือทานเข้าไปหนึ่งคำเนี่ยหมดเลยเกี๊ยวซ่าบางที่เมืองจีนหรืออะไรเงี้ย
มันใหญ่เกินเนาะ
มันต้องกัด
ตัวมันใหญ่ ถูกครับ
แบ่งครึ่งแบ่งสาม
อันเนี้ยเราก็จะตัวกำลังดี แล้วผมเป็นเขาเรียกว่าเป็น homemade ปั้นมือนะฮะ อันนี้เป็นแบบธรรมดา
จริงเหรออร่อยเลยเหรอ
อร่อยเลย
อันนี้เป็นโปะหน้าชีสนะครับ แล้วก็ผมมีอันนี้ซอสหม่าล่าก็มีนะครับ อันนี้เป็นซอสเขาเรียกซอสอาโรล่าเป็นแบบว่าซอสมะเขือเทศนะครับเขาเรียกเอาใจ
แล้วแต่ว่าอยากทานแบบไหน
ครับ
และถ้าหากว่าอยากชิมแต่ไม่สะดวกจะเดินทางไปทานที่ร้าน Delivery ก็ได้กล่องสวยงามอลังการแบบนี้นะจ๊ะพร้อมส่งให้นะฮะ
ก็ยังไงถ้าทางลูกค้าสนใจนะครับ ก็สั่งทาง Eco Chat Thailand นะครับหรือจะไปที่สาขาอย่างที่บอกนะครับ ก็มีอยู่ที่เจวนิวทองหล่อ 13 นะครับ แล้วก็ที่ ปั๊มปตทที่เลสแอเรียนะครับ ก็ตอนนี้มี 2 สาขา
ที่ต้มยำอมรินทร์